ตา komm ลายปัว Komm her. Komm. มาลูกมา มาอาบน้ำ Komm her. Bitte schön. เสียปรับ Sitz. เสียปรับปัว อึบ น้ำที่เราอาบให้เป็นน้ำอุ่นนะคะ ไม่ใช่น้ำเย็นนะคะ เช็ดตัวก่อนตรงนี้ลูกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเป่าขนข้างบน เอาไป ข้างบนลูกไป วิ่งจูด นี่มานี่ มาห้องนี้ มาค่ะ เชิญค่ะคุณโทนี่ มาเร็ว มา อึ๊บ Komm her. <laughs> นั่งลง นั่งลง นั่งลงครับ นั่งลงค่ะ Sitz. เสียปรับ Sitz ลูก Sitz. Sitz ปัว มานี่ครับ Warte. มาเร็วๆ Sitz. Sitz ตัว ไปนู่นนู่นนู่นไปเลย ไปเลย เชิญนี่โทนี่ ต่อ ต่อ ไปดิ ตรงนู้นอะ ไป Gehst du ต่อ ตรงนี้ ตาเฮีย นอนสบายใจเลย รอแม่ทำความสะอาด ปะ ลงข้างล่างกันลูก โอ้โห มา <laughs> เรียบร้อยแล้ว หอม <laughs> เสร็จแล้วจ้า วันนี้หนึ่งงานกับเจ้าโทนี่ดู เดี๋ยวไอ้นี่แม่พังนะเนี่ย ถือแท็บเล็ตแม่จะพัง ลูกชายดิฉันว่าไงคะ ว่าไงคะ เอาไปแล้วจ้า ตอนนี้น้องโทนี่ก็หอมสะอาดแล้วนะคะ เอาจ้ะ <laughs> ทำความสะอาดล้างตัว ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีครับก่อนเร็วเร็วเร็ว Auf Wiedersehen.